โอ้
หนักใช่ไหมโตน
อ่า ยังโตเท่เลยเต็มยศ
วันนี้มีภารกิจลับ
นี่ ไปทางไหนอะภารกิจลับ
ฮะ
ไปทางไหนภารกิจลับ
ก็ภารกิจลับ
แล้วก็นั่นแหละก็ไปใส่ภารกิจลับ
ถ้าบอกก็ ก็รู้เรื่องมันก็ไม่ลับแล้วเนาะถ้าบอกไป
ฮะ อ๋อภารกิจลับ
แอนภารกิจลับ
โอ้ มันบอกว่ากับสิบลับแล้วติ
นี่
โอ้อันนั้น เข็มขัดลดพุงบ่
ลดพุงลดพุง
เข็มขัดลดพุง
พี่เขาไม่ได้ไปวะไม่ได้ชื่อผมตลอดเลย
อืม ยังวะภารกิจลับเนาะ
ภารกิจลับ
อืม โอเค ตามนั้นนะครับภารกิจลับเนาะ
ทำไม ผมไม่ไปคนเดียว
ไม่รู้ดิ
เมื่อวานก็ไปแล้ววันนี้ก็ไปอีก
เอา
ภารกิจลับนะบอกไม่ได้นะบอกไปเดี๋ยวไม่รับ
โอเค ได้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 ไปแล้วเราภารกิจลับเรา